ใหม่ดาวิกาทุ่มรับขวัญสมฐานะจัดเต็มหลานชายน้องพีเจ ทำเอาชาวโซเชียลต่างหลงรักไปตามๆกันค่ะเมื่อน้องพีเจทายาทคนแรกของดีเจพุฒและจุ๋ย วรัทยาได้ลืมตาดูโลกบอกเลยว่าน่ารักน่าชังสมกับการรอคอยของคุณพ่อคุณแม่กว่า3ปีซึ่งล่าสุดใหม่ดาวิกาก็ได้ทุ่มรับขวัญสมฐานะจัดเต็มให้กับหลานชายน้องพีเจทายาทพุฒจุ๋ย วรัทยาค่ะหลังจากที่น้องพีเจอายุครบ6เดือนด้วยแบรนด์เนมสุดหรูโดยงานนี้จุ๋ย วรัทยาก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าสวัสดีครับต้อนรับวัย6เดือนด้วยคลิปนี้ครับผมครึ่งแรกอยู่เป็นละหนึ่งรู้ว่าอยู่กับใครต้องทำตัวยังไงครึ่งหลังผมหมั่นเคี้ยวน้าใหม่คนสวยละครับต้องขอโทษน้าใหม่ด้วยนะครับหวังว่าแรงมือน้อยๆอวบๆนั้นจะไม่ได้ทำให้น้าใหม่เจ็บนะปอหล่อพ่อแม่และน้องพีเจยินดีกับบ้านหลังใหม่หลังงามของน้าใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับของรับขวัญหลานน่ารักสุดๆไว้พีเจเดินไปวิ่งเล่นในสวนสวยของน้าใหม่นะครับ